มาธิ ที่ดีต้องประกอบด้วยสติ เกือบร้อยละร้อยของคนที่ทำสมาธิที่หลวงพ่อเห็นนะ มันเป็นมิจฉาสมาธินะไม่ใช่สัมมาสมาธิ นั่งสมาธิแล้วก็เคลิ้ม นั่งสมาธิแล้วก็เครียด นั่งสมาธิแล้วก็เห็นโน้นเห็นนี่นะ พวกนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่สัมมาสมาธิ มันเป็นสมาธิที่ไม่ดีเท่าไหร่หรอก อาจจะสนุกนะ นั่งสมาธิแล้วก็ระลึกชาติได้สนุกจัง ระลึกไปถ้าระลึกเป็นนะ มันก็ยังดี อย่างถ้าระลึกชาติได้เราจะรู้เลยเกิดที่ไรก็เป็นทุกข์ทุกที นะระลึกได้อย่างนี้ดี นะบางท่านนะท่านระลึกได้ท่านเคยเป็นวัว เป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยแล้ว อดน้ำอดอาหารอะไรเนี่ยนะทรมานมากเลย แล้วท่านเข็ดหลาบ บางท่านท่านระลึกนะอธิษฐานจิตดู ว่าในในกัปเนี้ยเฉพาะในกัปเนี้ยนะ เคยเกิดเป็นมนุษย์กี่ครั้งเนี่ยตั้งใจอธิษฐานจิตนะนั่งสมาธิขอดูตรงนี้ขอรู้ตรงนี้ นะจิตรวมปุ๊บลงไปเห็น หัวกะโหลกกองเท่าตึกห้าชั้นเลยเฉพาะหัวนะ ไม่นับซี่โครงอะไรไม่ต้องเอามานับ แค่นับเอาหัวมาตั้งตั้งตั้งเนี่ยกองซ้อนเป็น กองมาฮือมาเลย เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกนะ เกิดที่ไรตายทุกที ความทุกข์นะ ทุกข์หนักนะตาย กว่าจะตายก็ทุกข์มาก แล้วสัตว์ทั้งหลายกลัวตาย เหมือนกันหมดนะโอ้ทั้งทั้งที่เรากลัวตาย แต่เราก็ต้องตายแล้วตายอีกไม่เลิกนะ เห็นอย่างนี้นะใจมันก็ไม่เอา ถ้านั่งสมาธิแล้วมีนิมิต ที่เป็นมงคลแบบนี้ดีนะ ถ้านั่งแล้วก็หลงโลกไป คนนี้เคยเป็นเมียเรา ชาตินี้เป็นเมียคนอื่นเราจะไปเอาคืน แบบนี้ เหลวไหลนะ กิเลสมันพา ให้จิตมันหลอนไปอย่าไปเชื่อมัน